อู้นี่ครับคุณผู้ชมครับ เปรียกไข่ครับ มันมาไข่ไว้นะครับนี่ครับ ไข่ไว้ขี้ไว้เต็มเลยครับนี่ครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ มันขยายพันธุ์ไวมากเลยครับนกพิราบเนี่ยครับ ทำยังไงครับวันนี้ครับ เราต้องกำจัดหรือไล่ออกนะครับ ด้วยน้ำยาสูตรเด็ดของเรากันเลยนะครับเนี่ยครับ อืมครับคุณผู้ชมครับดูสิครับขี้นกครับ นี่เราฉีดพ่นแล้วนะครับ ฉีดพ่นไว้ทั่วๆเลยครับ ตรงที่นกนอนนะครับ คุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมเมื่อวานครับฝนตกไหมครับ ที่บ้านคุณผู้ชมครับ ที่บ้านพ่อเพลินเนี่ยตกอย่างแรงนะครับ ดูสิครับต้นไม้เนี่ยเขียวชอุ่มเลยครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้ครับ อากาศสดชื่นด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการไล่นกครับ ไล่นกพิราบนะครับ ด้วยน้ำยาสูตรเด็ดครับ ไล่ยังไงครับ ด้วยน้ำยาสูตรเด็ด น้ำยาสูตรเด็ดเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชม น้ำยาสูตรเด็ดสำหรับ การไล่นกพิราบโดยกันเลยนะครับ
นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ พริกแบบนี้นะครับพริกสุกๆแก่ๆแบบนี้ครับ สามารถไล่นกพิราบได้ด้วยนะครับเนี่ยครับ แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ เราก็หาเก็บเลยครับพริกแก่ๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำยาไล่นกพิราบด้วยกันนะครับ นี่ ได้มาแล้วครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เก็บประมาณถ้วยหนึ่งนะครับ พริกแบบนี้นะครับ สามารถ มันจะเป็นเผ็ดด้วยนะครับเนี่ยครับ นกพิราบจะไม่ชอบนะครับ แบบเผ็ดๆแบบนี้ครับ ขนาดเรากินยังเผ็ดเลยครับ เดี๋ยว เรามาทำน้ำยาไล่นกพิราบ แล้วนกพิราบจะอยู่ไหมครับเนี่ยครับ เจอพริกเข้าไปแบบนี้ครับ เดี๋ยวพ่อเพลินเก็บพริกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำยาด้วยกันครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะทำน้ำยาไล่นกพิราบนะครับ ก็จะมีพริกขี้หนูสวนครับ อันนี้หนึ่งถ้วยเล็กนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้ครับ ก็คือ กระเทียมครับ กระเทียมนี่จะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นนะครับ เวลานกพิราบได้กลิ่น มันก็จะหนีไปเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำน้ำยาไล่นกพิราบด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมครับ พริกขี้หนูสวนครับ แล้วก็กระเทียมครับ เราใส่พร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ ทำการตำครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราได้น้ำยาของเราแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็ตักใส่ภาชนะของเราเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็น้ำครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเราใส่น้ำลงไปอีกนะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับขวดเล็กๆเนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการคนครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ มันก็จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับน้ำยาสูตรเด็ดของเราครับ เวลาเราฉีดพ่นไปนะครับ ฉีดพ่นไปโดนตานกหรือว่าตัวนกนะครับ มันก็จะแสบเผ็ดแสบร้อนนะครับ หรือว่ามันได้กลิ่นนะครับมันจำกลิ่นของมันได้นะครับมันก็จะหนีไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเราเทน้ำใส่แล้วก็ได้เป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการกรองครับกรองเอาแต่น้ำนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อได้เป็นอย่างนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับได้น้ำยาของเรานะครับแล้วก็ทำการกรองครับ กรองเอาแต่น้ำนี่แหละครับ ส่วนพวกนี้ครับเราก็สามารถใช้ได้อีกนะครับนี่ครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้น้ำยาสูตรเด็ด สำหรับไล่นกพิราบแล้วนะครับ เราก็มาใส่เครื่องพ่นครับ เทใส่เครื่องพ่นนะครับคุณผู้ชมครับ จะนำไปราดรถก็ได้นะครับหรือว่าเทตรงที่นกพิราบ มาเกาะหรือว่ามานอนนะครับแต่นี้พ่อเพลินจะ แต่นี้พ่อเพลินจะทำการฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่นนกพิราบนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับอันนี้พ่อเพลินใส่เครื่องพ่นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาฉีดพ่นนะครับตรงที่นกชอบมานอนนะก็คือที่นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับขี้เต็มเลยครับ เดี๋ยวเราจะฉีดพ่นตรงนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะฉีดพ่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับฉีดพ่นเลยครับ เนี่ย เราฉีดพ่น ตรงที่นกชอบนอนนะครับก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยตามพวกนี้ครับ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับ อืมคุณผู้ชมครับ กลิ่นฉุนมากเลยครับพริกครับพริกกับกระเทียมเนี่ยครับ เวลานกได้กลิ่นหรือว่า โดนระบบประสาทของนกนะครับ นกจะได้กลิ่นนะครับ อืมครับคุณผู้ชมครับดูสิครับขี้นกครับ นี่เราฉีดพ่นแล้วนะครับ ฉีดพ่นไว้ทั่วๆเลยครับ ตรงที่นกนอนนะครับ คุณผู้ชมครับ เวลานกได้กลิ่น หรือว่าสัมผัสนะครับ มันก็จะเหม็นนะครับ แล้วเวลามันสูดดมเข้าไปนะครับ คุณผู้ชมครับ มันก็จะแสบจมูกนะครับ หรือว่าจะทำให้ โดนผิวหนังมันนะครับ มันก็จะเข้ามาใกล้พื้นที่ เนื่องจากนกแต่ละตัวจะมี นอกจากนกแต่ละตัวนะครับ คุณผู้ชมครับ กลิ่นสัมผัสไม่เหมือนกันนะครับ เวลาโดนจมูกมันเยอะๆนะครับ หรือว่ามันได้กลิ่นเยอะๆนะครับ มันก็จะทนน้ำยาไม่ได้นะครับ แล้วมันก็จะหนีไปเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ คุณผู้ชมครับสำหรับการไล่นกด้วยน้ำยาสูตรเด็ดในวันนี้ครับ คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้ไปใช้นะครับ อาจจะได้ผล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เต็มร้อยนะครับ แต่ก็สามารถไล่นกกำจัดนก ให้ออกไปจากบ้านเรือนของเราได้โดยวิธีง่ายๆแบบนี้แหละครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมลองเอาไปใช้ดูนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมครับ สุดยอดไหมครับ ในการ ไล่นกพิราบในวันนี้ครับ โดยน้ำยาสูตรเด็ด
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับน้ำยาสูตรเด็ด ในการไล่นกพิราบในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ